มาครับ บรรยากาศยามแลงเฮา กับเมนูคุณพ่อครับมื้อนี้ เฮ้ย ต้มกุ้ง ต้มยำกุ้งบ่พ่อ เนี่ย
ยำกุ้งเนี่ย เขาบ่เคยกิน บ่กินมันสิไห้
อันนี้ว่าคัก คักกว่าอยู่ร้านนั่นพุ้นติ
เออ
โอ้ย
เขาก็คักกว่าเนาะ
คักกว่าอยู่ร้านนั่นอีก นี่เขา
รับเชฟเพิ่มอยู่บ่เนาะ
รับเชฟเพิ่มอยู่บ่มา
เออ
ฮะ
ส่งพอไป
มันจะของหน้ามันเห็นหันเนาะ
อันนี้ก็เขาหุงแบบนุ่มมากเลย อันนี้ปิ้งไก่
ร้านที่โซฟาเฮาไปนั่งกินนะ โอ้ย เปิดเที่ยงกันก็แล้วแล้วมอนั่น
เจ๊ง
ดับเลย
ก้อยเนื้อนะ อันนี้วงหนึ่ง อันนี้วงหนึ่งเด้อ นี่วงพ่อ อันนี้ก็วงของสาวๆ เพิ่นนะ
เปรี้ยวอะ
ฮะ
กระเทียม
มาบอก
ฮัลโหล ได้อะไรกินสู
หมากระทุ
หมากระทุเหรอ
แม่จะนั่งตรงไหน
ไม่นั่ง แม่จะเอาหมู
อ๋อ โอ้โห เน้นผักนะคะ
เจ้านิ่มแท้เลย
สวัสดีจ้า อุ้ย สวยจังวะมุมเนี้ย
ไม่สวยหรอก
เออ หน้าเหมือนแม่เลยว่ะ
ลูกแม่เนาะ
ฮัลโหล อุ้ย แพตตี้หน้าขาวมากเลย ใช่
เที่ยวบ่เห็น
บ่รู้เขาจัดงานอยู่ไส
อันนั้น
จัดอยู่วันแม่
เขาสวด เขาสวดอภิธรรม แต่ว่าถ้าเออ
นึกว่าศพตายใหม่หมู่บ้านดอก เลยบ่กล้าแวะ
เขาว่าเขาจำได้เงินที่กินอยู่นี่ เขาจำได้อยู่
นี่แหละบรรยากาศบ้านๆ เฮา ลมเย็นว่อยๆ เอาเสื้อกีฬาเฮาหรือว่าเนี่ยนะ <coughs> โอ้ย บรรยากาศโคตรดีเลย อุ้ย เสียงเพลงเข้าไม่ได้นะ
เอ้ย คิดเป็นอันนี้บ่
ว่ามันเห่าอ้วน
มันเห่าข่อยบ่จัก อันนี้บ่ บ่แม่น
เดี๋ยวมีผักอะไร มีผักอะไรบ้าง
ไอ้
มีผักบุ้ง เอ้า
เดี๋ยวถ้าสุกแล้วก็ใส่ถ้วยให้หน่อยได้ป่ะ
ได้
ฮะ
ได้ แต่ว่าต้องกินอิ่มก่อน
เอ้ย ไม่ใช่ใจดีต่อหน้ากล้องนะ
ให้กินอิ่มก่อน กินอิ่มก่อน
ไม่ใช่ ก็กินพร้อมกันดิ
เต้านี่นะ
ไปทางใด
มาทางนี้แหละ
เฮ้ย ไปกินข้าว
หลงทาง
มา มา มา
หลงทางบ่
หลงทาง เสียเวลาหน่อยหนึ่ง ตั้งเขาเจ้านี่นะ
กินอร่อยมาก
นี่ของเราจานนี้นะ เอ้ย ถ้าสุกนะ เดี๋ยวไปกินกับพ่อก่อน
อร่อยนะ
เกินไปแพท
จริง
มาอยู่
สูงพอบ่ได้ดอก เออ เดี๋ยวขอซิมของคุณพ่อก่อน ไปใส่บุญล้อม มา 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 กินข้าวนำกัน
โอ้ย มันลื่นคอแน่ได้บัดนี้
ข้าวอยู่ ขออนุญาตซิมเด้อ ไอ้เว้าตามความจริงเลยเด้
อ๋อ นี่มีตรงนั้นไง ฮะ มีนิดเดียวแม่หยิบเอาละ
โอ้
แม่จะไป
คักอยู่ซั่น
โอ้ย
คักอยู่ คักอยู่
แต่ตังเอี้ยวมันสิยามบ่
สมกับที่เพิ่นคุยอยู่
แม่กินกับอะไรก็อร่อย
เออ
ขอให้ลูกได้กิน
ขอตอนใหญ่ๆ เลยครับ
แม่จะมากินเอง
แลงนี้ กินก็นอนแซ่บๆ เนาะ ชยามอน ผุดวงนะ
ควันก็เปลี่ยนทางด้วย
ชยามอนขายผลไม้
เออ
มาเลย เจ้า
แม่ถ่ายอยู่นี่
อู้
ถ่ายกินข้าวแล้ว
คักเลย
พ่อถ่ายอยู่นี่
ต้มยำกุ้ง
แค่เออมากินหมูกระทะ มีคน
คือแล้วคืออยู่เฮือนมานั่งไงวะ เขาหุงข้าวกัน โอ้ย เพื่อนเขาหุงข้าวกัน
โอ้ ข้าวไหม้ ข้าวไหม้บ่อยนะ
ไม่
ข้าวหนุ่มบ่ไหม
มึงจับกล่องของกูนะวะ
โอ้โห
ไม่ กินอยู่
ไม่กินนี่กินต้ม ห้างก็คูณให้ยายนวล เออ ย่างมันนี่ลงไปตรงนี้
อันนี้ผักอยู่ เอามาเช็ดอะไร
ระวังมันเหี่ยนะ
เอามาเช็ดมือ
โอ้โห
เพราะว่าถ้าไปเปิดร้านข้างๆ ด้านนั้นเจ๊งแน่นอนเพิ่นว่า
เก่งแน่นอน
คั่วต้นเตย อันนี้คั่วต้นตอง
นี่ตัวต้นท่าน
แซ่บ
กับลาบเนื้อนะ สุดๆ แล้ว พิเศษ พิเศษ ถ้าไปเปิดเรื่องกันมันบ่ได้ขาย เป็นโทษม้อยคนนี้
ไปกินข้าวไม่ต้อง
บ๊ายบาย
น้ำเคยไปกินเฮือนน่ะ